เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ ปี ศูนย์สาม เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลย เจ้าของขายถูกมากเลยนะครับ คันนี้ขายแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถพร้อมใช้ขับกลับได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ ตัวรถเดิมๆโรงงานครับ แม็กเดิม Toyota สีสันเดิมบาง มีสเกิร์ตล่างรอบคัน ตัวสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อน มีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้ด้วย ไฟหน้าใสๆ เครื่องเกียร์ดี สีสวย ภายในสะอาด เบาะผ้า กระจกไฟฟ้า รถสวยครับ ราคาถูกมากด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ห้องโดยสารสะอาด ไมล์ดิจิตอลด้วย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ไปดูไปทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ